ไปเดินเล่นหรอราพันเซล นั่นเสียงอะไรนะ่ะ เดี๋ยวก่อนราพันเซล วูฟก็แค่ต้องการจะคืนโทรศัพท์ให้กับเธอ เธอขึ้นไปทำอะไรตรงนั้นน่ะราพันเซล ร่มงั้นเหรอ เอาจริงดิ โอ้ฉันเข้าใจละ ดูสิวูฟ มีอะไรบางอย่างเคลื่อนไหวอะ ราพันเซล เดี๋ยวก่อน เฮ้ย นั่นวูฟเอง ราพันเซลยอมทำทุกอย่างเพื่อหนีวูฟ เธอพร้อมสำหรับการวิ่งวิบากไหมราพันเซล ท่าสวยมากราพันเซล ดูสิราพันเซล นั่นมันโทรศัพท์ของเธอ วูฟก็แค่อยากจะคืนมันให้กับเธอนะ เย้ เจ้าหญิงนิทราชนะเกมนี้ แต่ฉันคิดว่าอลิสไม่ ว้าว เจ๋งไปเลย รีโมทเปลี่ยนอารมณ์
Huh?
โอ้ไม่ ดูเหมือนสาวๆจะโมโหแล้วนะ
Uh-huh.
เฮ้ย รีโมททำให้พวกเขาหัวเราะกันใหญ่เลยอะ ฉันคิดว่าเจ้าหญิงนิทราต้องการให้เธอไปเร็วขึ้นนะหนูน้อย
Ah.
ว้าว ตอนนี้เธอตั้งใจสุดๆ
Huh?
ฉันคิดว่าเธอทำเสียงดังมากเกินไปนะบิส นี่มันสะดวกจริงๆ โอ้ไม่ เธอทำให้เขาเศร้า เจ้าหญิงนิทรา เธอต้องจัดการเรื่องนี้นะ โอ้ไม่ หนูน้อยโกรธมาก ฉันคิดว่าเรื่องราวมันไปกันใหญ่แล้ว ฉันคิดว่าตอนนี้เธอไม่ต้องกังวลเรื่องอารมณ์แปรปรวนแล้วล่ะ